ก็พอดีว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมมา ไม่ได้เตรียมอ่าเสาไฟที่ว่าจะตั้ง มัดแบบ อ่าให้มันดีๆให้มันสว่างนะฮะก็คือปกติจะกางเต็นท์นะฮะ อ่าปกติจะกางเต็นท์ก็ พอดีว่าลมแรงครับลมแรง เต็นท์ล้มไปหลายเต็นท์ <laughs> อย่างตาก็ล้มไปเมื่อกี้เนี่ยก็เลยพับล่มแล้วนะครับ เวลาลมมันมามันเอาไม่อยู่นะ ก็เลยไม่กล้านะครับไม่กล้าที่จะกางเต็นท์เพราะว่าไม่มีเสายึดแบบหนักๆนะฮะ ก็ ส่วนไฟตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วผมก็เลยใช้เนี่ยครับใช้ท่อนอ้อยนะ ท่อนอ้อยยัดลงไปใน ร่องหูจับของเครื่องเครื่องคั้นนะครับ นี่แล้วก็มัดมา แล้วก็มัดนะฮะต่อกันสองลำนะครับ สองท่อนแล้วกันไม่ใช่สองลำนะ อ้อยไหมครับ ขวดเล็กสิบบาทขวดใหญ่ยี่สิบครับ เนี่ย มัดปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้อีก ต่อมาแล้วก็เอาปอมัด ไฟตรงนี้นะฮะ ชั่วคราวครับชั่วคราวไปก่อนให้มันพอมองเห็นนะ ให้มันพอมองเห็นอ่า ว่า เราเป็นร้านอะไรนะ พอช่วยได้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับอัปเดตก็ตอนนี้ น่าจะหกร้อยแล้วนะ แต่อากาศเย็นมากครับ <laughs> เย็นขึ้นเรื่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆโอ้ยได้อากาศอย่างนี้ได้ห้าร้อยก็ถือว่าหรูนะฮะ โอ้เย็นมากหนาวเลย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์อ่า น้าเข้ามานะ เป็นไงครับยอดขายวันนี้โอเคไหมครับ เฮ้ยน่าพอใจ หนาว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 เย็นเย็น ของร้อนๆน่าจะขายดีครับเย็นๆอากาศหนาวๆแบบนี้ เฮ้ยพอได้ไหม
เรื่อยๆจ้ะ
เรื่อยๆวานี่โอ้ยเอาน้ำอ้อยไปหน่อยพูดยายตุ่นเพิ่งบอกยายตุ่นเพิ่งบอกว่าเดี๋ยวไปทำโรงทานมาบอกตอนกลางคืน บอกไม่ทันหรอก <laughs> ขี้เกียจบอก
น่าจะไปปั่นคุณพร้อมเลยนะ
มันไม่มีเอามันต้องเอาสายไฟลากไปไง เราต้องเอา ที่เสียบไฟก็หายาก เราก็ไม่รู้
แล้วโรงครัวอยู่ข้าง
แล้ว ฮะ
โรงครัวก็อยู่ข้างๆ
เดี๋ยวต้อง ไม่ได้เตรียมตัวอยู่ดีมาบอกกลางคืนเอ้า ก็ปอกไปก็ไป ตื่นมาหีบตอนตีห้าเนาะ แค่ตอนไหนก็ไม่บอกมาบอกตอนกลางคืนแล้วเว้ยโอ้ บอกล่วงหน้าก็ไม่บอกอัน
เดี๋ยวงวดหน้าใหม่ๆเพิ่นสิจัดอีกอยู่ดอก
เออ
ปีใหม่นี่แหล้ว
เดี๋ยวปีหน้ามีอ้อยของตัวเอง ตอนนี้อ้อยซื้อเขาอยู่ปีหน้ามีอ้อยของตัวเองเดี๋ยวทำโรงทานหีบทั้งวันเลย <laughs> แจกทั้งวันเลย เอาไปเลยสักสองร้อยสามร้อยโล ฮะ
ถ้าปลูกเองต้นทุนก็ไม่สูงเนาะเราไม่ได้ซื้อ
ใช่ครับ ตอนนี้ตอนนี้สี่บาทห้าบาทอย่างเงี้ย
ลำหนึ่งนะ
โลครับโล โลสี่บาทห้าบาท
ไปรับเองเหรอ
ตอนนี้ไอ้สวนล่าสุดนี่ผมไปเอาอยู่เสรภูมิ
ไร่ไร่อะไร
อ่าสวนเจ้าของสวนชื่อพี่หน่อยผู้หญิงผู้หญิง
คนละเจ้า
อ๋ออยู่บ้านน้องตะไก่นี่มีเจ้าหนึ่งบ่เคยไปบ่
บ้านไหน
บ้านน้องตะไก่นี่ฝากลองท่อมนี่
ฟากร่องคำหนองตะไคร้
ถามอีแตนถามอีแตนก็ฮู้บ้านน้องตะไก่
เราไม่ผมไม่รู้จักเขาไงแต่มันบางบางสวนน่ะไม่ดีนะ
เด้อ
อย่างผมไปเอาที่ที่กาฬสินธุ์ที่นามนโอ้โห เน่าสองรอบก็เน่าสองรอบ เอาไว้สามวันข้อแดงแล้ว น้ำเปลี่ยนสีไม่หอมด้วยแล้วอ้อยอ้อยสีไม่สวยเวลาคั้นออกมาน้ำจะค้ำๆอ้อยเจ้านี้ทั้งหอมทั้งสีสวย ครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยที่ผมไปอ่ะ คั้นน่ะผมว่ามันหอมดี
หอมตัว
ไอ
กินแล้วอุ้ย
อยู่สามแก้วมาสามแก้ว
เออ รอบก่อนไม่หอมไงเออ มารอบนี้อ้อยแกหอมหอม หอมมาก
มันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับ
เขาบำรุงด้วย
มันเกี่ยวกับฤดูหรือเปล่า
เขาเขาบำรุงด้วยครับเขาบำรุงด้วยเขาใส่ปุ๋ยอย่างดีมีระบบน้ำ อ่าเขาใส่ไอ้จุลินทรีย์เจ้าปลวกใส่อะไรเงี้ยรถ
ใส่จุลินทรีย์
ไม่ใช่เคมีปลูกแบบอินทรีย์ปลูกแบบอินทรีย์มันจะหอม
แล้วจักหน่อย
เดี๋ยวปีปีหน้าปีหน้า
หลังปีใหม่สงกรานต์นี่ว่าว่าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอากาศร้อนๆอากาศร้อนน่าจะขายดี เอาตาแล้วไม่ได้เสียบไฟซ้ำ โอ้แต่ก็สว่างอยู่ <laughs> ปลั๊กนี้มัน ครับ มีแต่แบบ เป็นสองรู ผมมีวิธี ไม่ต้องซื้อปลั๊กใหม่เลยหักขาออกหักหักหักขาดึงออกเสียได้แน่นอน <laughs> ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ ก็ต้องไปเสียบไอ้ขอบตรงขอบอ่ะ ตรงริมเขาน่ะน่าจะได้ มันหมานครับมันหมาน อ่ะกลับมาที่ร้านน้ำอ้อยเราต่อนะครับ ที่ร้านน้ำอ้อยเราต่อ ก็ เดี๋ยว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 จะนับตอนท้ายนะกันแล้วกันนะครับ ยอดว่าได้เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะอัปเดต ระหว่างขับรถกลับบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้โอ้แต่วันนี้อากาศหนาวฮะ แต่อากาศหนาวก็เหมาะกับการกินน้ำผลไม้ตาช้าง <laughs> เขาพูด ชวนดื่มเหล้าดื่มเบียร์ลง YouTube ผิด นะครับผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมาย ผมจะโดนไหม บรรยากาศกำลังดีเลยครับ ขับรถกลับบ้าน ไปถึงบ้านก็กึบกึบสักหน่อย แก้หนาวครับแก้หนาว สักป๋อง อือ ยิ่งเย็นขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งเย็นขึ้นเรื่อยๆค่ำคืนนี้ น้ำอ้อยไหมครับขวดเล็กสิบบาทขวดใหญ่ยี่สิบครับ หวานหวานหอมหอมเลยครับ น้ำอ้อยคั้นสดครับ ตอนนี้ หกโมงกว่าแล้วนะหกโมงกว่า น่าจะเกือบเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ หกโมงกว่า เรื่อยๆฮะเรื่อยๆคนเดินเรื่อยๆเมื่อคนยังไม่หมดเราก็ยังไม่กลับนะครับเพราะว่าเรากลับไม่ได้อยู่แล้วออกไม่ได้ <laughs> อู้ อากาศเย็นครับอากาศเย็นตาก็อ้าวตาตอนแรกบอกไม่หมานตอนนี้ก็เริ่ม หอยก็ลดไปเยอะแล้วนะครับ